สวัสดีครับ ผมนาย Kontachart Sukluang วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 4 ปี ภาคเรียนที่ 2 รหัสนักศึกษา 6820057 จะมาทำโจทย์ข้อ 2 นะครับ ก็เริ่มนะครับ ต้องหาขนาดแรงในชิ้นส่วนชิ้นส่วนชิ้นส่วนสามารถ tension หรืออัด ก็เริ่มเลยนะครับ ก็หาแรงรวมแนวดิ่งก่อนนะครับ F total เท่ากับ 300 บวก 600 บวก 600 แนวดิ่งก็คือแกน y นะครับ บวก 600 บวก 300 จะเท่ากับ 2,400 เอ้ย ใช่ 2,400 ปอนด์ AY เท่ากับ HY เท่ากับ 2,400 หารด้วย 2 เท่ากับ 1,200 ปอนด์นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ หามุมนะครับ จุด B ความสูงที่จุด B คือ 6 ฟุต ระยะราบ 8 ฟุต ก็คือ tan เซตา AB เท่ากับ 6 ส่วน 8 จะได้ประมาณ 0.75 แล้วก็พอไปอย่างนี้เซตา AB เท่ากับ 36.87 องศานะครับ จุด D ความสูงเพิ่มขึ้นจาก B ไป D คือ 2 ฟุต 4 นิ้ว ก็ tan เซตา BD เท่ากับ 2.333 หาร 8 เท่ากับ 0.2917 แล้วก็เซตา BD เท่ากับ 16.26 องศานะครับ แล้วก็วิเคราะห์จุดต่อจุดนะครับ จุด A คิดแรงนะครับ ซิกมา Fy เท่ากับ 0 ก็เท่ากับ 1,200 ลบ 300 ลบ FAB ไซน์ 36.87 เท่ากับ 0 พอคิดนะครับ FAB เท่ากับ 1,500 ปอนด์นะครับ แล้วก็ซิกมา Fx เท่ากับ 0 มันคือ FAC ลบ FAB cos 36.87 องศาเท่ากับ 0 โดยสรุปนะครับ FAC เท่ากับ 1,200 ปอนด์นะครับ ต่อไปคือจุด C นะครับ ก็คือ T FBC เท่ากับ 0 แล้วก็ FCE เท่ากับ FAC เท่ากับ 1,200 ปอนด์นะครับ ต่อไปจุด B นะครับ ซิกมา Fy เท่ากับ 0 FAB ไซน์ 36.87 ลบ 600 ลบ FBC ลบ FBE ไซน์ 36.87 องศา ลบ FBD ไซน์ 16.26 องศา เท่ากับ 0 แล้วก็ซิกมา Fx เท่ากับ 0 FAB cos 36.87 ลบ FBE cos 36.87 ลบ FBD cos 16.26 องศาเท่ากับ 0 พอแก้สมการ 2 ตัวแปรนะครับ FBD จะได้ประมาณ 1250 ปอนด์นะครับ แล้วก็ FBE ได้ประมาณ 0 ปอนด์นะครับ และเนื่องจากรูปมันสมมาตรนะครับ เราก็จะได้คำตอบก็คือ A B F H B D D F A C G H C E E G B C F G B อุ้ย B E G E D E ส่วนแรงก็คือตามนี้นะครับ 1,200 1 1250 1200 1200 0 0 600 นะครับ อันนี้เป็นแรงอัด แรงอัด แรงดึง แรงดึง ศูนย์ไม่มีแรง ศูนย์ไม่มีแรง อันนี้เป็นแรงดึงนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอครับ